สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาติดตามชมโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอล 3 ลีกใหญ่ในยุโรปนะคะ ทั้งลาลีกาสเปน บุนเดสลีกาเยอรมัน และกัลโช่ซีเรียอาอิตาลี ไปดูกันว่าแต่ละลีกแต่ละคู่ลงทำการแข่งขันเวลาไหนกันบ้างค่ะ เริ่มกันที่ลาลีกาสเปนฤดูกาล 2024 ถึง 2025 สัปดาห์ที่ 29 นะคะ คืนวันศุกร์ที่ 28 มีนาคม 2568 แอตเลติกบิลเบาพบกับโอซาซูน่าในเวลา 3 นาฬิกา คืนวันเสาร์ที่ 29 มีนาคม 2568 เรอัลโซเซดาดพบกับเรอัลบายาโดลิดในเวลา 20 นาฬิกา เอสปันยอลลงสนามพบกับแอตเลติโกมาดริดในเวลา 22 นาฬิกา 15 นาที อาลาเบสพบกับราโยบาเยกาโนในเวลา 24 นาฬิกา 30 นาที เรอัลมาดริดพบกับเลกาเนสในเวลา 3 นาฬิกา คืนวันอาทิตย์ที่ 30 มีนาคม 2568 เคตาเฟ่พบกับบียาร์เรอัลในเวลา 19 นาฬิกา บาร์เซโลนาพบกับจิโรนาในเวลา 21 นาฬิกา 15 นาที บาเลนเซียพบกับมายอร์กาในเวลา 23 นาฬิกา 30 นาที ขณะที่คู่ที่จะลงทำการแข่งขันในเวลา 2 นาฬิกา เบติสพบกับเซบียาและเซลตาบิโกพบกับลาสพาลมาส โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันฤดูกาล 2024-2025 สัปดาห์ที่ 27 คืนวันศุกร์ที่ 28 มีนาคม 2568 เลเวอร์คูเซ่นพบกับโบคุมในเวลา 2 นาฬิกา 30 นาที คืนวันเสาร์ที่ 29 มีนาคม 2568 คู่ที่จะลงทำการแข่งขันในเวลา 21 นาฬิกา 30 นาที ได้แก่บาเยิร์นมิวนิกพบกับซังเปาลี โฮสไตน์คิวพบเบรเมน มึนเช่นกลัดบัคพบกับไลซิก โวล์ฟบวกพบกับไฮเดนไฮม์ โฮเฟนไฮม์พบกับเอาส์บวก และแฟรงก์เฟิร์ตลงสนามพบสตุตการ์ดในเวลา 24 นาฬิกา 30 นาที วันอาทิตย์ที่ 30 มีนาคม 2568 ไฟบวกพบกับอูนิโอนเบอร์ลินในเวลา 20 นาฬิกา 30 นาที และดอร์ทมุนด์พบกับไมน์ 05 ในเวลา 22 นาฬิกา 30 นาที โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลกัลโช่ซีเรียอาอิตาลีฤดูกาล 2024-2025 สัปดาห์ที่ 30 คืนวันเสาร์ที่ 29 มีนาคม 2568 โคโมพบกับเอมโปลีในเวลา 21 นาฬิกา และเวลาเดียวกันเวเนเซียพบกับโบโลญญา ยูเวนตุสพบเจนัวในเวลา 24 นาฬิกา และเลเช่พบโรม่าในเวลา 2 นาฬิกา 45 นาที คืนวันอาทิตย์ที่ 30 มีนาคม 2568 กายารีลงสนามพบมอนซาในเวลา 17 นาฬิกา 30 นาที ฟิออเรนติน่าพบกับอตาลันตาในเวลา 20 นาฬิกา อินเตอร์มิลานพบอูดิเนเซ่ในเวลา 23 นาฬิกา และนาโปลีพบเอซิมิลานในเวลา 1 นาฬิกา 45 นาที คืนวันจันทร์ที่ 31 มีนาคม 2568 เวโรนาพบกับปาม่าในเวลา 23 นาฬิกา 30 นาที และลาซิโอพบกับโตริโนในเวลา 1 นาฬิกา 45 นาที ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขัน ผลการแข่งขัน ตารางคะแนน รวมทั้งอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ